สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเพจเช่นเดิมครับ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้ว แม่นบ่
แม่นครับ มัวแต่ไปงานหลาย
มัวแต่วุ่นวายอีหลีเนาะ
ไปงานแล้วก็วุ่นวาย
นี่ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้บ่รับงาน ตอนแรกว่าสิไปเอารถ ว่าสิไปเบิ่งรถ บัดนี้ก็เลยรถบ่ทันเฮ็ดบ่ทันแล้ว รถยังใส่ล้อใส่หยังบ่ทันแล้ว ก็พอเปลี่ยนกระทะใหม่หยังใหม่ บัดทีนี้ก็เลยเอาก้านกล้วย พาก้านกล้วยมา
มาเติมล้อใหม่
มา เขาเอิ้นหยังวะ
มาไอ้
รีโนเวทใหม่
มาดูแลรักษา
มาแก้ไขครับ มาแก้ไข คือคนท้วงหลายว่า คนท้วงหลายว่าไอ้ไฟท้ายขาด ไฟท้ายขาดท่าน แล้วคนก็มาจอดบอกว่าไฟท้ายบ่ติดท่านว่า มันบ่ติดมาเป็นปีแล้วครับพี่น้อง
มันแฮงกว่า
เดี๋ยวก็นี่ก็เลยฤกษ์งามยามดีก็เลยพาก้านกล้วยมาที่อู่ประวิตรครับ กำลังเดินทางพี่น้อง กำลังเดินทาง โคราช อู่ประวิตรแอร์บัสครับ เพราะว่ากะที่มาเจรจาเรื่อง เสี่ยวรถเข้ามาเฮ็ดนำครับ เดือนมิถุนา เดือนมิถุนาบ่รับงานอยู่ 13 มื้อครับ เนาะ กันไว้ว่าซั่นวะ 13 มื้อนี่บ่รับงานเลยครับ เพราะว่าเสี่ยวรถก้านกล้วย เสี่ยวก้านกล้วยนี่เข้ามาแก้ไข มาเฮ็ดเวทีเปิดข้าง เฮ็ดเวทีข้างแล้วก็เรื่องตู้หมุนเนี่ย เฮ็ดตู้หมุนนำครับ ตู้หมุนท้าย เพราะว่ารถมันจอดเล่นหลาย ก็คือ 13 มื้อนี่จั่งใดก็ต้องแล้ว นี่ครับ รอเบิ่ง รอเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็กำลังที่เดินทางมาอู่ประวิตรแอร์บัสครับผม อู่ประวิตร พาพี่น้องมาชมว่า มาจอบเบิ่งว่ารถ มีรถผู้ใดแน่เนาะอยู่ในอู่นี่ ยังบ่ได้เข้ามาอู่ประวิตรโดนไปแล้ว สิ่งเฮา มันเป็นปีหรือ
มีหมอปีแล้วมั้งน่ะ
เนาะ มันเป็นปีแล้วเรื่อยตั้งแต่โดนเราบ่ได้เข้ามา
เข้ามาล่าสุด เข้ามาล่าสุด
พอดีก็เลยสั่งให้เพิ่นเอาไฟมาไว้ครับ เลยมาเปลี่ยนไฟท้ายครับ เปลี่ยนไฟท้าย เปลี่ยนไฟท้ายแล้วก็มาซ่อมประตูลมนำครับ ประตูลมมีปัญหาแน่หน่อยหนึง
สีน้อยมันมีปัญหา
มีปัญหาก็เลยจะให้เพิ่นเฮ็ดให้ นี่ครับ อู่ประวิตรแอร์บัสครับ นี่มาแล้ว จวด นี่เนาะ เอา คือมีแต่รถบัส รถแห่คือบ่มี รถแห่อยู่ข้างในพุ้นติ ครับ โอ้ที่ก้านกล้วย เคยมาเฮ็ดครับก้านกล้วยมาเฮ็ดอยู่นี่
ก้านกล้วยคือมาแต่งตัวหล่อ
มาแต่งตัวหล่ออยู่นี่ ก็ต้องเอามาเฮ็ดอยู่นี่ครับ
เขาเพิ่นพักเที่ยงพอดีเลยนะ
ว่า คุยกับช่างชั้นรู้เรื่องครับช่างชั้นเท่านั้น สำหรับผมช่างชั้นเท่านั้นครับคุยกันรู้เรื่องในได้คันหนึ่ง รถไฟปะ เห็นไหม อ้าวอ้าวอ้าวจะลักเจาะยางรถคนกันนะ <laughs> ซีรีส์700ผู้ใดวะ
ฝากมาเบิ่งรถเจ้าของนะครับเด้อก่อนเดี๋ยวเพื่อรถมันยางหัวยาง
โอ้ยลักเอาหน้าเงาไปใส่วิกเตอร์กันนะเว้ยขึ้นเหยียบมามาดีแท้รถชาวมิตรนี่ นี่ครับ นี่ครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว ส่วนจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก นะครับ เพิ่นพักเที่ยงเดี๋ยวเพิ่นเที่ยงพอดีเด้อเพิ่นพักเที่ยงครับพี่น้องเพิ่นพักเที่ยงพอดี นี่ครับ นี่รถคันนี้ครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่นี่หน้าเงาเงานี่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  นี่เอาไปจอดรี่ไว้บู๊แต่ว่ารถเราหล่อๆวะ หล่ออยู่เลยเนาะเดี๋ยวมามาบดีดี นี่ครับ โอ้มันตีเฮ็ดอย่างไม่แน่นอนนะรถเขาเฮ็ดนะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยรถชาวมิตรเนี่ย เดี๋ยวของเจ้าของเดี๋ยวการกล้วยเดี๋ยวจังค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่าเพิ่น สร้างเพิ่นใน ชักติดเขา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นออกประมาณนี้เพิ่นพักเที่ยงก็จะซีๆเงียบๆเนี่ยครับเงียบ ได้โอกาสเฮ็ดคลิปเลยครับถ้ามันเพิ่นมาเฮ็ดงานเนี่ยเพิ่นเปิดเพลงเดี๋ยวเฮ็ดคลิปบ่ได้ นี่ครับ สวัสดีครับนี่ครับนี่ครับสร้างชั้นครับนี่สร้างชั้นของแท้ตัวแท้ตัวเป็นๆบ่ได้เห็นกันเป็นปีแล้วเนาะ ปีละเที่ยเดี๋ยวเฮาเห็นกันปีละเที่ยบ่
ยังครับ
ฮะ
ปีนึงแล้วอะ
ปีนึงด้วย
ครับ
เจ้าเฮ็ดให้ผมไหมนะ
ครับ
เจ้าจ้องเจ้าเท่านั้นได้เฮ็ดให้ผมรถอะ
ผมทำให้ ถามทำอะไรมาเนี่ย
มื้อนี้มาเปลี่ยนไฟท้ายครับซ่อมประตูลม ประตูลมแล้วก็เจ้าเบิ่งท้ายผมเนี่ยมันสีกไหล ซ่อมไปซะก่อนเดือนมิถุนาเดี๋ยวผมเอาเข้ามามีเวลาให้13มื้อ
ได้ครับ
ต้องเฮ็ดให้แล้วเวทีเปิดข้างกับ ท้ายหมุน
ไอ้หมุน3 มื้อ
13มื้อ กับเอามันบ่รับงานดี
รับครับรับ
ผมบ่รับงานผมบ่รับงาน ผมจะหยุด อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ยชอเม็ดเนี่ย
มาทำสีครับ สียังไม่เสร็จ
เฮ็ดสีอย่างเดียวเดี๋ยวโอ้มันคันใหญ่งามดีแท้เฮ้ยซีรีส์700นะฮะ
มาทำสีอะครับ
โอ้งามเนาะรถ
แล้วที่นี่รถเขามีงานตลอดไงครับ ก็เลยไม่มีเวลาจอด
นี่เนาะ
ใช่
คันนั้นเด้นั่นน่ะเฮ็ด
คันนั้นเด้ที่ว่าหาช่างแนะนำมาเนี่ย ช่างชาญน่ะนะของช่างชาญ
ช่างชาญ12วนน่ะเนาะ
ใช่
ชานคือชานต่อชานเด้
ครับชานปะทะชาน
ชานปะทะชานนี่ครับของแท้เลยครับ
แต่ว่าจะแปลงเป็น10 ล้อไม่ใช่นี่ครับ
ฮะ
ผมคุยกัน
สิไปแปลงอีกเด้
เห็น
แม่โอ้กระเทินเฮ็ดให้มันแล้วรถ
10 ล้อไปเลย
จะไปเฮ็ดเท่าอัน6 ล้อนะมันน้ำหนักเกินโอ้
เกินไหมเกินทุกคนนั่นแหละ
เกินแล้ว
เกินทุกคน
ของผมมันบ่เกินย้อนผมไปไล่เบามันหลายซื่อดอกโอ้ซีรีส์700ไหมปาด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 คักอีหลีวะ ครับพี่น้องเบิ่ง
เออเวลาจอดครับคันนี้นะ
ฮะ
สีมันเลยไม่เสร็จสักที
เด้ยางนี่เป็นยางตัวเดียววะโอ้โอ้
มาไม่ออกสักคันน่ะ
ฮะ โอ้ยเจ้าของได้เฮ็ดให้ผมรถกับพี่เจ้าแหละที่ได้เฮ็ดให้ผมเลย
จะบอกนะว่าไปเอามาแล้ว
โอ้ยจะปากจะปากอยู่ซื่อโอ้ช่างจานต้านี่ซุยซุ่มคักอีหลีว่าจานต้านี่วะนี่ครับ นี่เป็นจังซี่เลยครับพี่น้องของผมมันช่างชานของผมเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้น้ำหนักมันอยู่คือเก่าได้บ่เฮ็ดให้น้ำหนักมันอยู่เท่าเก่าได้บ่
บ่เท่าเดี๋ยวครับ
บ่เท่าแบบเดียว
เดินเฟืองเราต้องเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เอาบ่เอาเฟียงไว้ติเอาแนวอื่นไว้ติ
ไม่ได้เลยครับ
อันเป็นหยัง
หัก
ฮะ
หนัก
มันสิหักดิ
หักเลยเหรอครับ
ว่าไปอีก ผมที่ได้นักตู้หมุนน้ำเขาหรือซั่นน่ะ
ใช่
อันนี้มันล้ออีหยังวะล้อมันคืออีหยังวะล้อแบบใดวะล้อน้อยเนาะ
ล้อน้อยครับเดี๋ยวดูรถเปียกเลย
เอาแล้วมันเฮ็ดสีไปแล้วบ่แม่นหรือเทื่อนึงอะ
ตอนนั้นพ่นขาวแห้งเร็วไป
อ๋อ
พ่นขาวแห้งเร็วไป
บัดนี้มาเฮ็ดใหม่มาโป้มาหยังใหม่แม่นบ่
ใช่ครับ ทำเก็บรายละเอียด
เอาท้ายเจ้าเฮ็ดใหม่เด้
ผมก็แก้ไฟแก้อะไรให้เนาะ
โอ้โอ้ยถ้าเฮ็ดใหม่ผมสิใส่ไฟอันน้อยๆนี่ดอกวะผมบ่ใส่อันใหญ่ดอกวะผมว่ามันบังว่านั่นน่ะ
ไฟถ่ายมันก็มีรุ่นนี่อะรุ่นเล็ก
รุ่นนี้รุ่นก่อนรุ่นที่ผมมาใส่
ของป๋ามันใหญ่
นี่
ใหญ่มันอ้วนตรงนี้ไงมันอ้วนตรงนี้
มันไปบังหลาย
เลย
ฮะ
ของป๋ามันเต็มดวง
แม่นจะจำหลังคาเจ้าได้บ่
จำได้
เนี่ย เจ้าเฮ็ดอะ
อันไหนนี่นะ
แม่นบ่
ใช่
คือพ่อใหญ่ต้อยเหรอ
อีกคันนึง อานัตตะแกราคาฝาช่างอะ
เออแม่นแม่นแม่นแบบว่าอันนี้ต่างหากวะ
เออฟ้านัด อันนี้ก็ขึ้นมา
อันนี้เจ้าขึ้นใหม่แต่
ครับอย่างนั้นฟ้ามะขามที่ว่าโค้งๆอ่ะ
เออแม่นแม่นแม่นคนละอันคนละอันคนละอันไปเลย
ของฟ้าอยู่คันอานัต ครับ
คนละอัน
ฝาต่อยเดี๋ยวผมทำ
เออแล้วไปอยู่ไหนไปใจต้อยแล้วนี่
ต่อยก็ไม่รู้ครับไม่ได้คุยกับเขาเลย
บ่รู้เลยเด้
จ้ะ
ผมก็ของได้จอบตั้งแต่เฟซเจ้าน่ะของได้ ค่อยกดไลค์แต่เฟซเจ้าน่ะ ช่างชาญแลตู้มุนน่ะผู้ใดเข้ามาก็มุนอย่างเดียว
โอ้ยเรื่องว่าบ่ได้เจอฝา
เนี่ยเขาซื้อรถมาใหม่เนี่ยเนาะซื้อได้ดีหลายเนาะ
ครับ
อันนี้เอาไปเฮ็ดเขาเอาไปเฮ็ดอันทะเบียนเด้
ใช่ครับดูขึ้นไปต่อทะเบียน
เราไปเฮ็ด10ล้อมันสั่นบ่ว่าเขาหยับใหม่ติวะ โอ้แต่ว่ารถใหม่อยู่เด้เนาะยางยังใหม่อยู่เด้เนาะ
ใหม่ครับ
ยางยังใหม่อยู่เลย
ใช่
ฮะตอนซื้อซ้ำมาซื้อรถใหม่วะ
รถใหม่
ซื้อบ่แพงพร้อมเนี่ย บ่เห็นซื้อดอก ถ้าเห็นก็เสร็จโจรเอ้า
คัน
เอ้าแล้วมันคือเป็นจังซี่
ทำมาตะบันโป่งเป็นถุงลมครับ
มันเป็นถุงลมติ
ครับ
บ่แม่นน่ะมันคือมีแหนบอยู่หั่นน่ะ
มีแหนบด้วยถุงลมด้วยครับ สองอย่างได้รับน้ำหนักเวลาขึ้นตู้
เอ้า
คันนี้ของเก่าถ่ายมันหอยมาส่วนนี้ครับของ
อ๋อ
เห็นไหมเดี๋ยวมันลงหลุมลงอะไร
อ๋อ เออเออเออ
จำได้ไหมครับจำได้อยู่มั้ง
เออเออเออ นี่ครับ
ว่าเขาจะแปลงมัน10 โล
ครับพาพี่น้องชม อู เดี๋ยวจักหน่อยเอาก้านกล้วยมาเฮ็ด
ด้วย
เจ้าเฮ็ดคันเด่นนะทั้งชั้น
ผม ทำรถ บัสครับรถคันชนท้ายมานี้
โอ้ เดี๋ยวจะคุยกันกับเจ้าอีกเดี๋ยวมันมีอะไรเฮ็ดหลายอย่างอยู่ รถคันนั้น เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปคุยเจรจากับเพื่อนก่อนครับเดี๋ยว EP หน้าก็จังค่อยว่ากันไหมเดี๋ยว EP นี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป้งๆคือเก่า โซเฟอร์ซิ่งหำเพียก เอาโอเคสวัสดีครับ